กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี Fc เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง
ยังไปเอานอกอยู่ นอกทำนอกทำใด
พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเด้อตอนนี้กะ
ฮะ
ผู้ใดอยากฮู้ข่าวข่าวเอื้อยสนีเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไส
สองสามนาที
อยู่เขตใดของพระรามสองแล้วก็เฮ็ดงานหยังเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ตอนนี้แม่ยายจื้นกำลังถามไถ่ความแบบคิดฮอดแห้งเนาะพี่น้องเนาะแม่ยายจื้นเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงหลายๆท่านก็แบบว่าสนีลงไปแล้วน้องนัดคือบ่ได้ไป คือเอื้อยสนีไปแล้วแล้วก็ในเฮือนหลังใหญ่ก็บ่มีไผนอนนอกจากพ่อแล้วก็แม่เนาะแล้วก็เฮาเนาะพี่น้องเพราะว่า น้องคำจักหน่อยเพิ่นก็เมื่อบ้านแฟนเพิ่นแล้ว คือแม่ไอแม่อาเนยเพิ่นก็อยู่เฮือนของเพิ่นเนาะ หลายคนก็จริงแต่ว่าเฮือนไผเฮือนมันพี่น้องมีแต่เฮา น้องนัดเนาะแล้วก็ถ้าพ่อถ้าแม่ อยู่เฮือนหลังใหญ่เนาะแล้วก็เพิ่นนอนก็คือมีแต่สองเฒ่าสามทั้งเฮาเนาะ บางทีแม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงเป็นเมื่อยเป็นเมื่อยมาสองสามมื้อแล้วนี่เพิ่นว่าเพิ่นเว้าอยู่เมื่อกี้นี่ปะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเพิ่นคุยกับลูกสาวเพิ่นว่าเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ว้ายเป็นจังไดสบายดี สบายดีสนี เป็นอะไร อืม ตอบแสงพี่น้องเอ๋ย <laughs>
โอ
ตอนนี้แม่ใหญ่จื้นกำลังคุย
้ยสบายดีพี่น้อง แม่เป็นห่วงอยู่เบิดคืน ไปไปยังไปพ่อว่าไปเอาน้องอยู่
เอาน้องนี่เมื่อยแต่แท้ได้เอาน้อง
โอ้ย
มาแบบว่าพออันนอก
สามคนถูกป่ะ
อดอยู่กันแบบเออ แบบดีบ่หรือจังใดคันบ่ดีก็หางานใหม่
เพราะเฮือนก็เจ้าแล้วเย็นนี่นางหรือยังบ่
ฮอดฮอดเฮือนแม่เพิ่น เฮือนแม่เพิ่นจังได ไปอยู่น้ำลูกเพิ่น เนี่ยลูกเพิ่นมาเอา
โอ้แปลว่าให้ไปฝึกงานอยู่เฮือนลูกก่อนแต่ก็ค่อยมาอยู่นำแม่แบบนี้บ่
สิไปอยู่พุ่นบ่
นี่
อืม
ไปอยู่เพิ่นแหละ
ไปทางไหนอยู่
โอ้มหาไซมหาไซ แม่อันนี้เคยไปทำงานอยู่ มหาไซอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ประมาณแถวนี้แหละ คือสิแม่นบ่ ก็ได้ยินว่ามันโคงกัน
ตัวสิจักทางมาอยู่บ่ลอย
เอาตกลงบ่ได้อยู่บ่อนพระรามสองบ่
บ่บ่
อ้าว
พี่มาพี่มาพี่มาเบิ่งดูพี่
บอกว่าอยู่พระรามสองผู้หางานให้ก็ได้มาแล้วเพราะว่าอยู่มหาไซ
เดี๋ยวนี้ยังอยู่พระรามจองบ่
แม่
น้องได้งานแล้วทาตะนะ
ได้แล้วไปส่งไปส่งอยู่กับโรงงาน
เห็นอยู่บ่หมู่เพิ่นน่ะ
เห็นนางปอนนั่น ชาวบอย
เอ
อื
อ
ม
กับหมู่น้องตาลกับบ้านเฮานี่แล้ว ลูกหลานในบ้านนี่แหละ
ครับบ่เป็นจะอยู่ก็อดอยู่ให้มันได้เดือนหนึ่งเด้อลูกเด้อจะไปหางานใหม่เด้อ ครับบ่เป็นจะอยู่เมื่อยก็หดเหตุบ่ได้ก็ไปหางานใหม่แล้วสิไปหาเอาเงาะอยู่บ้านก็ลำบากบ่แห้งเด้อ งามบุกงามบานเป็นหน่วยหน่วยไปยังคือไปเพาะเอาเงาะอยู่เฮ้ยแม่บ่ แม่บ่เพาะปัญญาเลยแม่เมื่อยเมื่อยจ้าง อยู่บ้านก็ถูกบ่แห้งเลย
ก็ได้ว่ากวาดบ้านถูบ้านซักผ้าซักแพร
ว่าบ้านทูบ้านธรรมดาก็
หยัง
จักผาจักแพร่ก็ยังไข้แง่ได้ โอ้
ไปเอาน้องมาซั่น
คนเจ้านั่งเฮิงบอกคือมาเอาคือคำผู้โตก็ไปหาผักผ่อนบ่มีหมองผักบ่นอนผักบ่ได้บ่งำค่ะ
หน่อยจังหน่อยแล้วก็มาเอา
อย่าจื้นกับเขี้ยวหมาก
อืม
ซะนี่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นเมื่อยสองสามมื้อแล้วได้นี่ดีนั่นอยู่ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งน่ะเนาะ
เออแบบเป็นยังคือเป็นเหมือนยาย
มันอยากเมื่อยก็คือแล้วบาวางจะขึ้นบ่ยังสิกินยาว่าสิยังคือกินยาอยู่
อืมอืมไปกินยาเด้อ
อืม
แม่นไปเมื่อวานนี่ก็บ่ได้เอายาไปกินบ่ยาย
อืมลืม
หันเด้
เพื่อจากเพื่อระบาด
มันว่างๆจังสิไปนอนนี่มันพ้นโต๊ะกูเอ้ย มาน้ำยางเพียงกลางขาผู้แถวครัวน่ะก็โอ
ไปเก็บจิ้โร่ม่วนม่วน
อืม แม่ว่าสิเอาอันโทรศัพท์ตัวไปหาอันจึกจะลุงอยู่
โอ้คือบอกไป
<laughs>
สิไปแล้วน้ำโยกแล้วบ่จังอำ ยายเอ้ย ยายยาย ยาย ปลาแหลมหาเบิ่งจะลุง
โอ้ โอ้ตกลงนะอยู่มหาไซบ่บ่อนสิอยู่นะ
ปลาแหลมปลาแหลม
แม่
ตกลงนะอยู่มหาไซเมืองใหม่เด้อพี่น้อง บ่ได้อยู่พระรามสอง
กินข้าวแล้วลูก
พระรามสองน่ะคือไปภาคเฮือนลูกเต้าเขาเจ้าบ่หรือว่าแนวใด
อืม เมื่อไปพัก
อันนี้เขาก็มาห่อ
ถามคักๆดู
มาหาใช่ไงที่ไปทำงานอยู่พูนที่ไปเอาลูกเขา
อืม เอาลูกแล้วก็เฮ็ดงานบ้านนำ แบบนี้บ่
จัก จำมาปีแหละลูกเอ้ย
ถามมึงดู ถามคักๆนี่อุ้ยยายนี่ก็ได้
เอาลูกเลยที่เหตุงานบ้านงานมาแล้วก็ยังบ่ทันอย่าไปฮอดยังบ่ทันอย่าไปฮอด
เออนั่นแหละทั้งเอานอกนำบ่ทั้งแนวใดแน
หัว่ซึ่งจะเอางอกเหตุงานบ้านงานมาแล้วก็แง่งานแบบ หางานใหม่เยอะ
เงินเดือนเท่าใด ก็สิบ่แพงดอกเนาะ
แม่ไปก็
อะโกยเงินเดือนเท่าใดก็
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
อืม
เออก็อยู่ซำอยู่ได้หั้นแหละก็หางานใหม่คันว่าบ่อิหยังหั้นนะ บ่ไหวหั้นนะ
อยู่ป้าตามขู่ตามยากแล้วเอออยู่บ้านกับบ่มีแนวหาคือหาไปยัง อยู่ไป อืม
คิดว่าอยู่พระรามสองก็บอก
ไป
Fc เพิ่นไปอันนี้บ่ได้ตัวเด้อพี่น้องก็คือแบบว่าแรกๆก็ว่าอยู่พระรามสองเนาะมาแล้วเพราะว่าอยู่มหาไซ
ตอนนี้ยังอยู่พระรามสองเลยจะมีลูกจะเขาเจ้ามามาเอา
เออ โอ้ตอนนี้นะยังอยู่พระรามสอง
สิไปอยู่พระรามสามบอกแม่กับบ่ฮู้ก็อยู่มหาชัย
ว้าว <laughs> อยู่มหาไซยายนี่ก็ได้โอ้ย สิไปอยู่มหาไซ
มหาชัย นี่ก็เป็นขีดป้องเพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นบ่ได้อยู่ก็เลยถ่ายให้เพิ่น
แมน แมน
อืมเจ้าของเพิ่นบ่อยู่
เจ้าของเพิ่นวันเจ้าของซ่องบ่อยู่น่ะได้ยินว่าสิเว้านี่
อืม
อัน Fc เพิ่นนั่นบ่มักกันน้องนัดเลิกติดตามไปกับสองสามเลยเด้อ
โอ้ยบ่มักก็บ่มักแล้วเอ้ย แล้วแต่เพิ่นก็บ่ได้หายเพิ่นดอก
แม่น แล้วแต่แล้วแต่บ่ได้บังคับไผดอกไผอยากเบิ่งก็เบิ่ง คนเฮาบุคลิกต่างกันเนาะพี่น้องมันก็บ่คือกันทุกคนดอกเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็สบายดีฮอดบ่อนฮอดห้องฮอดบ่อนแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ได้ไปบ่อนทำงาน
ยังบ่ได้ฮอดยังบ่ได้ฮอดยังสิไปมหาชัยอยู่
อืม
ฮักก็ฮอดพระรามสองยังสิไปมหาชัยแต่ไปมหาชัยไปพระรามสองไกลกันบ่ลอย
นั่งรถประมาณประมาณชั่วโมงปลาย
ก็ ประมาณชั่วโมงปลาย
ประมาณสามโมงปลายนั่งรถ
อืมไม่ใช่เจ้าของบ้านเพิ่นอยู่ใช้เพิ่นโตอยู่นอกบ้านเขาเนาะอันนี้เนาะ
น้องเป็นอยู่ใน
อืม
ยายคิดหลายจะนอนบ่หลับยายนี่
คือจนนอนบ่รับแล้วห้องบ่ได้ไปกะเฮงเลยเนาะ จังหอดการหอดงานหรือบ่แหละ
พ่อใหญ่จ้อยก็ยังกบอยู่เบิดคืนตั้งแต่ตีหนึ่ง จนแจ้ง
อ๋อนกนก นกก็มานกก็บ่ทันได้อยากดอกพอนก นกก็เมารถแหน่ยังแหน่เนาะ บ่เป็นหยังนกนกนั่งข้างนอกก็ได้เนี่ย ไม่เป็นไรนะ จ้า
อืม พูดไทยแกมลาวบ่
ก็ถามอยู่ นั่นก็ดี
อืม
โดย เพราะว่านั่งรถทัวร์มันมันโดดเด่นโดดเด่นนะนกก็เลยเมารถแน่ นั่งรถทัวร์ปันหัวค้อนแหม
อืม
อืม
เป็นหลงเลงหลงเลงโอ้ยตำรวจดี
เท่าต้านเด้บ่ได้เมารถบ่เป็นอะไรซักวัคซีนลงไปน่ะวัคซีนน่ะ
เข้าจ้า
แม่น่ะเมารถ
เข้าจ้า
อันเท่าตาบอกว่าแม่เท่าตาเพิ่นว่า อัน บ่แตกต่างกับเพื่อนกับบ้านเฮาหลายเนาะเพิ่นว่า
แตกต่างกับบ้านเฮาหลายเพิ่นบ่ได้หาไปงับข้างบ่
บ่เพิ่นก็งง
เออ
อันลงลงลงรถจากหมอชิตเฮามาดึงกระเป๋าเพิ่นงง เห็นลอยๆลอย
อืม
อืม
ๆเฮาก็เลยว่า
โอ้
มีมีคนมาหาแล้วตาเฮาอ่ะ
อืม
เฮาก็เลย
อืมแบบปานผู้โดยสารอิหยังเขาเจ้าหั้นน่ะ
มีคนมาหาเบิดสองคนบ่แม่นเฮาอ่ะ
เขาเจ้าอยากได้ลูกค้าเขาเจ้าก็มาดึงเอาเลยแหละเนาะ
อืม
ตะกี้เขาเจ้าไปรถแท็กซี่บ่แท็กซี่บ่
<laughs>
อืม
ก็งงแล้วน้องตา
อืม ตกลงสนีสิไปเฮ็ดงานอยู่มหาไซเนาะมีเอฟ
น้องตามาป้า โทรศัพท์ บนทางคือมาลายใช่ไหม
ซีมหาไซบ่พี่น้อง
อืม
ทางจำแบบน้องตา
แต่ว่ายังบ่ฮู้ซอยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฮู้แต่ว่าสิไปเฮ็ดอยู่มหาไซเนาะ
แตกต่างกับอยู่เทียงหน้าติ
แล้วก็บอกแม่ไปฮอดจะบอกแม่โทรมาหาแม่ไงเออ
เออ เดี๋ยวโทรไปหาดอกบ่ต้องเป็นห่วงนะยาย
อืม เออบ่เป็นห่วงกับห่วงแล้วเฮ้ย
เว้าให้เพิ่นสบายใจแน่
ยาเด้อ
กินสิขึ้นไปกินอยู่
โอ้ยายก็เคี่ยวหมากระต่วยกระต่วยอยู่พี่น้องเอ้ย จังได๋ก็อย่าถือสักถือสาพี่น้อง ผู้เฒ่าบ้านนอกก็แบบนี้แหละ อมคำหมากปะเฒ่ามาน้องนัดก็สิอมคำหมากแบบนี้บ่จักเฒ่ามา <laughs> หวยเฒ่าเสือหาย
กินยาที่บอกไปใส่
จักไปใช้ออกเมืองงา ไปได้การอย่างงานจังโทรมาใหม่เอ้ย
เอาไว้ยังยังเป็นอยู่บนคืน
ย่างอยู่เบิดคืนนอนบ่หลับแล้วก็ย่างอยู่เบิดคืน เป็นห่วง
แม่ก็ไปนอนอยู่พุ่นนะฮะก็มาวางช่วยนี่มากก็น้ำหอยมากหลัดทางอืม หอบที่
อืม อืม เก็บจิโร่ไปเห็นยายไผมาส่งจ้าน่ะแม่
อืม
เออจำได้แรกไปไปหอดสิบอกดอก
เออเออเออแบบไปหอบจังบอกเอ้ย
เออ โอ้ เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงหลายเด้อ โอ้บ่เห็นหน้าซ้ำเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงหลายเด้อ เอฟ ซี ก็ได้
เด้อขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อ
มื้อหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยสิเฮียนแซ่ส่องแซ่หยังใส่เนาะ จังสิได้เห็นหน้าสนีเนาะพี่น้อง
อืม
ขอบคุญขอบคุณหลายๆตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันเริ่มงานดอกแต่ว่าที่แน่ๆก็คือสิไปทำงานอยู่มหาไซเนาะ
อืมสิไปทำงานอยู่มหาชัยไปทำอาหารช้ำ
บ่ได้ทำพระรามสองซั่นนะพี่น้อง
ผู้เว้าก็ว่าสิไปทำอยู่หันไปไปเหาะอย่าไปทำอาหาร
อืม
ไปทำหมองใหม่อีก
บ่ชัดเจนเนาะ
อืมบ่ชัดเจน
แต่ก็สร้างดอกอัน เฒ่าแล้วแหละอย่าให้ไผตัวได้ <laughs>
คันเว้าแม่ก็ ลำบากใจนำแม่ก็สิไปเอาน้องอีกคือเก่านะ อยู่บ้านก็ลำบากกำลูกงำบ้านเป็นหน่วยๆอยู่ไปเพราะยังสิไปทำงานเอาน้องอยู่ โอ้
น้องก็ยังน้อยบ่น้องค่ะ
ทำไอคิว
โอ้ สามไอคิว
พอยีความลูกพอยีข้านพอยีอยากไปพอยีบื้อยีบืนอุ้มอยู่ตลอดเลยโอ้ยใช่เรื่องนี้นะ
พังไปเบิ่งก่อน แนวได้จังว่าใหม่
เอานำกันกับเขาบ่หรือว่าเอาแต่ผู้เดียวบ่หรืออะไรอ่ะพังเบิ่งไปเบิ่งซะก่อน
แม่น
อดเอามันได้เดือนหนึ่งพออยากขายรถมาคันว่ามันบ่ได้แต่ละ
อืม ไปหรือแนวใดก็โทรมาเด้อเอาพักผ่อนซะ
พักผ่อนค่ะลูกเอ้ยพักได้แล้วก็ยังนั่งอยู่บ่ทันได้ไปทางใด
<laughs>
อืมทำยังไงลูก
ส่งข่าวให้ Fc อันฮู้เลยเนาะ
อืม
สรุปแล้วตอนนี้ยังอยู่พักอยู่เฮือนนั่นลูกเต้าเขาเจ้าบ่หรือแม่เขาเจ้านี่แหละ
เพื่อนแม่ข้าเจ้า
เออเฮือนแม่อยู่พระรามสอง แต่ว่าเดี๋ยวลูกเขาเจ้าก็สิมารับเอาไปมหาไซไปทำงานอยู่มหาไซเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
สรุปแล้วก็คือว่าวเนาะพี่น้องเนาะเอาแหละพี่น้อง
ไม่ห่วงแล้วไม่ไงจืดก็เป็นห่วงน้ำบุน้ำเก่าเนาะอยู่บ้านก็ลำบากอะ
แมน
ให้อยู่หน้าก็หากันแล้วก็ต้องไป ทำการทำงานแล้วพี่น้องเอ้ยทำบ่ไปหากับบ่ได้คือว่าว่าไงจะสิไปหาไปทาง
แมนซอยกัน
อยู่บ้านกับบ่จักหมองหาพี่น้องเอ้ย
อันบางคนเพิ่นก็ว่าเข้าใจแบบอยู่ลาวบ่มีงานมีพี่น้องงานน่ะแต่ว่าค่าแรงนั้นถูกถูกแห้งพี่น้อง
อืม
อันแต่แรกๆนะว่าล้านล้านกีบนะพี่น้องล้านกีบกับตะกี้นะสามพัน แต่เดี๋ยวนี้ล้านกีบนะพันเดียวกับสิบบาทเออสองพันกับสิบบาทพี่น้องถูกแห้งอะนะพี่น้องก็เลยแบบอุ้ยเพื่อสิได้เดือนหนึ่งเงินแค่แบบสองพันเนาะ
อืม
ก็เลยไปหาอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย
สองพันกับมีค่าคือกัน
แม่นแต่ว่ามันใส่แรงงานบัดเป็นเดือนเด้เพื่อเฮาสิได้อยู่ไทยบัดได้ฮอดสองเท่าสามเท่าแบบนี้นะ
อืม
ก็เลยไปหาอยู่ฝั่งไทย
มันก็เจ็ดพัน
แม่น
อืม
อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ ข่าวข่าวสนี่กะฮักกะฮู้เล็กหน่อยเนาะพี่น้องยังบ่ได้ทำการทำงานเนาะบ่อนอยู่อาศัยกะ เว้าผิดไปแล้วพี่น้องเอ้ยห้องปกติคนหาให้บอกว่าอยู่พระรามสองเนาะ
อืม
ก็คิดว่าอยู่พระรามสองก็บอก Fc ไปว่าอยู่พระรามสอง
มาถาม
บัดพ่อไปแล้วก็ไปไปพักอยู่เฮือนแม่เขาเจ้าอยู่พระรามสองแต่ว่าสิไปเฮ็ดงานจริงๆน่ะอยู่มหาไซพี่น้องเอ้ยจังไดก็ติดตามตอนต่อไปพี่น้องเป็นจังไดเนาะสบายดีตกการตกงานก็ผาก Fc ในเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หาการหางานให้ใหม่แล้วคันว่างานบ่บ่ดีกันเนาะ จังไดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้
ฝากมันเด้อพี่น้องเอ้ย
อ ผาก Fc เพิ่นแน่แม่
ฝาก เอฟ ซี ให้เบิ่งให้แย่งหน่อยเด้อใครว่าจะมีบริการในงานก็หาให้แน่ใครว่ามีผู้อยู่ใกล้ก็ได้
ผู้อยู่ใกล้กันเนาะ
ขอขอบพระคุณหลายๆพี่น้องอย่าพาปลาเป่าขิงเด้อ
แม่น อืม ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยติดตามตอนต่อไปเด้อ อย่าคิดลายยายไปหากินยาไป แม่ใหญ่จื้นก็เป็นเมื่อยสองสามมื้ออะไรพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่แหละคือแบบ Fc ถามเฮากับว่า คือบ่ไปกันสองคนก็คือแบบ อยู่ในเฮือนก็คือเฮาว่าอะไรเนาะ ไผก็อยู่เฮือนไผเฮือนลาวอันน้องคำก็จังหน่อยก็เมื่อ ก็มีแต่เฮามีใหญ่จื้นพ่อใหญ่จอยเนาะ สบายดีพี่น้อง